พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้บ่หาบ่ได้กิน Channal สิไปขุดกะปู พาไปขุดกะปูท่งนาครับ เขาเกี่ยวข้าวออกแล้วนี่ เอาน้ำไปนำ เอาคุเสียม ไปขุดอีปูเฮา มื้อนี้สิเฮ็ดอีปูกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ มาพี่น้องมา มาเฮา เสียม ค้อนกะต่า ค้อนคุ ลงท่ง บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศนำไฮ่นำนาครับ ทางลงไปหาอีปูครับนี่ โอ้ บรรยากาศดีครับ มากับน้องนิว น้องนิวสวัสดีค่ะเนี่ย น้องนิวบ่หาบ่ได้กิน Channal แล้วติล่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องนิวบ่หาบ่ได้กิน Channal ค่ะ
เออ ฝากช่องแหน่ ฝากหยัง
ฝากบ่หาบ่ได้กิน Channal ได้เด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้เด้อค่ะ
ทางลงไปบรรยากาศครับ ทางลงเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆ พาไปหาเลาะท่ง ย่างเลาะท่ง ย่างเลาะท่ง ไปหาเลาะท่ง พ้อกัน คนมันแซง อันนี้คนมันแซง นี่ คนมันแซง คนมันแซงกับคนอีปูพ้อกันพอดี หาอยู่หากินตามธรรมชาติ พี่น้องเอ้ย ไสล่ะ กำลังมาบ่ ไสเครือเป็นแนวใดมันแซง ฮะ โอ้ ลม ลมวอยๆ ลมแฮงๆ ฮอยเขาขุดไปเลยแม่นบ่ ไสเครือมันแซงให้เพิ่นเบิ่งแหน่นี่ บ่หาบ่ได้กิน Channal พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่งเซียนมันแซงกับเซียนปู
เอาจะมาดีนี่ล่ะ
ได้ล่ะ ไสมันเป็นแนวใดมันแซง
เดี๋ยวพ่อนี่
ไส โอ้ นี่ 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 พี่น้อง นี่ นี่ มันแซง มันแซงครับ นี่ อันนี้ นี่ นี่ มันกำลังขุดอยู่นี่ มันแซงๆ
ข้างในมันสิเป็นขาว
ครับ ไสเครือมันเป็นแนวใดเครือมัน
นั่นๆ ผู้น้องย่างไปนั่น ในอุ้มนั่นน่ะ
ไส
นั่น ในอุ้มนั่นน่ะ มองกัน นี่ นี่ ย่างไปนั่นน่ะ
มันบ่
แม่น แม่น นั่น ตรงไปเลยผู้น้อง นั่นแหละ
เป็นเครือ เป็นเครือใบเขียวๆ นี่บ่ ใบเรียวๆ
ใบเรียวๆ
โอ้ เครือมันแซง ได้พาเบิ่งเครือมันแซงครับ นี่ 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 นี่บ่ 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 โอ้ นี่ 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 พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ เครือมันแซง อันนี้เครือมันแซง นี่ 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 ไปแนวนี้ มันแซง แพงเด้เนาะ นี่ครับ เครือมัน มันก็ขุดมัน แตกแตนแล่นมาหมดแล้วครับนี่ เพิ่นมาขุด โลจักบาทเนาะนี่เนาะ 50 บาท 60 บาทเนาะ มันแซง ไปเฮาขุดปูต่อครับ ปูเห็นแล้วครับ ปู ดึงเอา ขึ้นมา อืด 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 โอ้ย ขาขาด ขาขาด โอ้ย นี่ โอ้ย ขาขาด โอ้ย นี่ อ่ะ โอ้ย กัด เอา นี่ก่อน